สวัสดีครับพบกับ POPPED อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาคุยในเรื่องของการไต่แรงนั่นเองนะครับนะว่าเอ้ยเราต้องปรับปุ่มอะไรยังไงตั้งค่าปุ่มอะไรยังไงครับหรือแม้กระทั่งการ setting ระบบ skill นะครับจะใช้อะไรยังไงบ้างนะครับ เพื่อที่เวลาที่เราเล่นนะครับ เราจะได้แบบสามารถที่จะต่อบอลได้เนียน หาจังหวะโยกหลบอะไรพวกนี้นะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับ นั่นก็คือร้าน DubbleP shop นั่นเองนะครับ มีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
โดยในเรื่องของการตั้งค่าปุ่มนะครับ ก็เข้ามาตรง gameplay ตรงนี้แหละนะครับ ต้องบอกเลยนะว่าการตั้งค่าปุ่มของพี่นะครับ จะเป็นระบบแบบ setting โรงงานมาเลยนะครับนะครับจอยสติ๊กเสมือนนะครับ ก็จะปิดไปนะครับจอยสติ๊กแบบลอย อันนี้คือแล้วแต่คนนะ บางคนถ้าแบบนิ้วมือหรือว่าใช้แบบเป็นแบบมือถือนะครับ พี่ว่าใช้แบบมือถือก็แบบลอยเนี่ยก็ต้องปิดไปดีกว่านะครับ ให้มันอยู่ที่เดิมนะ อันนี้แล้วแต่สไตล์คนนะ แต่ส่วนตัวของพี่ใช้ iPad นะครับ ก็จะใช้แบบให้มันลอยๆนิดนึงนะครับ ด้วยความที่เราใช้ iPad แล้วแบบมันจะต้องกางนิ้วเยอะนะครับ ดังนั้นบางทีนิ้วมันก็ไม่อยู่นิ่งนะครับ ตรงนี้แล้วแต่คนนะครับใครถนัดแบบลอยก็ใช้แบบลอยก็ได้ ใครถนัดแบบ fix ก็ปิดตรงนี้ไว้นั่นเองครับ ในเรื่องของปุ่มนะครับ ก็ต้องบอกว่าแล้วแต่สไตล์คนเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นมือถืออาจจะเป็นปุ่มเล็กก็ได้นะ แต่ถ้าของพี่เป็น iPad นะครับ ก็ใช้ปุ่มใหญ่ๆนะครับ มันมีพื้นที่ในการแบบทำให้ปุ่มมันใหญ่ขึ้นนะครับเนาะ ตรงนี้เราก็สามารถปรับปุ่มใหญ่ก็ได้นะครับ หรือใครที่แบบว่ารู้สึกว่ามือถือมันแบบปุ่มมันเล็กไปพี่ก็ปรับตรงนี้ปุ่มใหญ่ก็ได้ครับ ในเรื่องของระยะห่างปุ่มขนาดกว้างนะครับ ก็มันจะมีความกว้างของปุ่มแต่ละปุ่มนะครับ ให้มันแบบห่างกันอะไรประมาณนี้ครับ ก็อันนี้ปิดไว้ก็ได้นะครับนะการควบคุมเกมอันนี้คือเกี่ยวกับระบบสมมติว่าทิศทางของเราจะใช้มือซ้ายใช่ไหมแล้วก็ในปุ่มของ skill เราจะใช้มือขวา อันเนี้ยปุ่มตรงเนี้ยมันจะเป็นการสลับกันนะครับ การควบคุมเกมเนี่ยมันจะสลับปุ่มกันนะครับ อันนี้คือแบบเหมือนกีตาร์ครับ กีตาร์ถ้าเราเล่นโดยปกติเราจะเล่นแบบดีดนิ้วขวาใช่ไหมแต่ถ้าเป็นคนถนัดซ้ายก็จะดีดนิ้วซ้ายอะไรประมาณนี้ครับ อันนี้ก็ปิดไว้นะครับ ท่าทางใช้ท่าทางนิ้วเท่านั้นก็คือในเรื่องของการควบคุมนะครับ โดยใช้แค่นิ้วนะครับ อันนี้ก็ปิดไว้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็แบบคล้ายๆหลายๆปุ่มนะครับ ตรงเนี้ยถ้าเราเปิดก็คือแบบปุ่มก็จะมีปุ่มเดียวแล้วก็เน้นใช้นิ้วอย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็ปิดไว้นะครับในเรื่องของตรงนี้ครับก็จะเป็นแบบสลับฝั่งนะครับครึ่งแรกอยู่ฝั่งหนึ่งครึ่งหลังอยู่ฝั่งหนึ่งอันนี้แล้วแต่คนนะใครที่แบบเป็นผู้เล่นภาคเก่าๆนะครับ ก็จะชินบุกฝั่งเดียวนะครับ แต่ตรงเนี้ยก็ใครที่ชื่นชอบแบบว่าใครที่เคยเล่นพวก PES มาก่อนนะครับ ก็แนะนำว่าตรงนี้เปิดก็ดีเหมือนกันครับ มันจะได้แบบช่วยสลับฝั่งนะครับ สลับไปสลับมามันก็ดูแบบเหมือนจะเป็นเกมฟุตบอล มากกว่านะครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่สไตล์คนนะครับเนาะอาจจะเป็นหรือไม่ก็ <laughs> แบบพี่ก็ได้เทพอยู่ฝั่งเดียว <laughs> เทพจากซ้ายไปขวานะครับ แต่ถ้าขวาไปซ้ายนี่แบบ อ่อนดอยเลยนะ ตรงนี้อันนี้ก็แล้วแต่คนครับ เปิดก็ได้นะครับ ถ้าไม่เปิดก็จะเป็นแบบบุกจากซ้ายไปขวาเท่านั้นนะครับ ครึ่งแรกครึ่งหลังเหมือนกันนะครับ โต้ตอบทางกายภาพ อันนี้ก็เปิดก็ได้ครับ มันก็จะมี ปุ่มที่มันลูกบอลมันจะหล่นๆเนาะครับนะ มันจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรจุดไข่ปลาใช่ไหม เนี่ย อันนี้จะบอกว่าเอ้ยลูกบอลกำลังจะลงตรงนี้นะ อันนี้ก็เปิดไว้ก็ดีครับ เรดาร์แล้วแต่เรานะครับ ถ้าเรามีมือถือที่ดีนะครับ มีจอที่กว้าง มีมิติในเรื่องของการดู สนามที่กว้างนะครับ เรดาร์ปิดไปเลยก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครที่ใช้ iPad นะครับ พี่แนะนำว่าเปิดเถอะนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราจะส่งเนี่ยเรามองไม่ถึงไม่ครบมิตินะครับ เรดาร์ก็จะช่วยได้เยอะนะครับ ว่ามีผู้เล่นอยู่ตรงนี้นะ เราสามารถที่ส่งได้นะครับ อันนี้แล้วแต่คนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของลูกซูมลูกยิง power shot นะครับ มันก็ช่วงแรกมันก็ดูดีนะ มันก็ดูแบบมันก็ดู เขาเรียกว่ามันก็ดูสวยดีนะครับ แต่พี่ว่าพอเล่นไปสักพักหนึ่งอ่ะปิดเถอะนะ มันจะได้แบบดูเนียนเนียนเนียนตา เพราะอันนี้มันจะ slow นะครับ พอมัน slow แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันช้าไปนะ มีผู้เล่นอื่นๆ เข้ามา tackle เราได้เร็วนะครับ ก็อันนี้ปิดไปก็ดีเหมือนกันครับ ก็ กดได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เคล็ดลับการควบคุมก็อันนี้มันไม่สามารถที่จะปรับได้เนาะ ส่งลูกขั้นสูงนะครับ ก็อันนี้เปิดไปครับผม เปิดไปนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เรานะครับ แตะลูกโดยแตะ2ครั้ง อันนี้ก็คือในเรื่องของ การจ่ายบอลนะครับ ถ้าเราแตะ2ครั้งอะไรพวกนี้มันก็จะเป็นแบบ ลูกโด่งนะครับ แต่ถ้าเราแตะครั้งเดียวมันก็จะเป็นลูกเลียดอะไรพวกนี้นะ อันนี้แล้วแต่เรานะครับ เปิดก็ได้ปิดก็ได้นะครับ แต่ของพี่ปิดนะครับผม ความเร็วในการเพิ่มพลัง อันนี้ ปุ่มส่งปุ่มยิงทั้งหมดเพิ่มพลังตามเวลาปกติ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อันนี้ปิดไว้ก่อนนะครับ เล่นอัตโนมัติ อันนี้เวลาที่เราหลุดนะครับ หลุดหรือไม่หลุดก็แล้วแต่นะครับ เวลาที่เราแบบอยากจะพักมือนะครับ แล้วก็ใช้ระบบ AI ก็ได้นะ ก็ขอให้เราแบบเอา เขาเรียกว่าปล่อยจอยนะสักประมาณสัก2วินะครับ ระบบ AI ก็จะเข้ามาควบคุมอัตโนมัติให้เรานะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ ส่งและยิงอัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็ตามที่บอกไปนะคือพอ AI เนี่ยควบคุมแล้วใช่ไหมถ้าจะส่งแล้วยิงอัตโนมัติก็ต้องเปิดปุ่มนี้ด้วยนะครับ ไม่งั้น AI มันจะวิ่งไปคนเดียวนะครับ มันจะไม่ส่งใครนะครับ ตรงนี้ถ้าจะเปิดตรงนี้เปิดตรงนี้ด้วยนะครับ ตัวช่วยในการเปิดบอลอันนี้ปิดไว้เลยนะครับ อันนี้ก็แบบตั้งค่าล่วงหน้าเลยนะสลับนักเตะอัตโนมัติแล้วแต่เรานะครับ อันนี้นะครับ แล้วแต่เรานะครับก็คือ ในเรื่องของ เขาเรียกว่าเปลี่ยนตัวนักเตะสำรองอะไรพวกนี้ครับก็แล้วแต่เราถ้าเราอยากจะแบบ ควบคุมเองก็ปิดตรงนี้ไปนะครับในส่วนของพี่ก็ไม่ซีเรียสครับก็สามารถที่จะเปลี่ยนสำรองเข้ามาได้เลยนะครับโหมดสลับนักเตะอัตโนมัติอันนี้ก็เปิดไปนะครับ การเลี้ยงบอลเผชิญหน้าตามสถานการณ์อันนี้ไม่แน่ใจว่าอะไรนะแต่เอาเป็นว่าปิดแล้วกันนะครับตรงนี้นะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับอันนี้คือส่วนที่1นะครับ ส่วนที่2ก็ในเรื่องของกราฟิกนะครับทีนี้ต้องบอกเลยนะว่าในเรื่องของ iPad มันก็ประมาณนี้แหละนะครับมันก็แบบไม่ถึงขั้น ultra นะครับมันก็ได้ประมาณหนึ่งนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ พอได้อยู่นะครับยังไงก็ตามนะครับ มือถือที่ดีนะครับควรจะมี frame rate สัก60อันนี้มาตรฐานก็คือ30 frame rate นะครับสูงนี่ก็น่าจะ60 frame rate นะครับนะก็ยิ่ง frame rate ดีนะครับก็จะยิ่งมี smooth ขึ้นนะครับต้องบอกประมาณนี้นะครับ จากการที่เล่นลองดูแล้ว frame rate 30มันจะแบบสั่นๆนิดนึงนะครับแต่ถ้า frame rate 60เนี่ยมันจะดูแบบ smooth การจ่ายบอลอะไรพวกนี้เนียนตานะครับแต่ถ้าเป็นไปได้นะครับกราฟิกสูงที่สุดเนี่ยคือน่าจะดีที่สุดนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เปลืองทรัพยากรนะครับหนึ่งก็คือสเปคมือถือเครื่องนั้นก็ต้องแบบ เลิศนะครับนะสองก็คือแบบแลกมาด้วยราคามือถือที่น่าจะแพงนะครับ เนาะแต่ว่าก็ได้อย่างเสียอย่างนะครับก็เล่น smooth ขึ้นนั่นเองครับในเรื่องของ การปรับก็ประมาณนี้ครับเน้นๆก็คือในเรื่องของ frame rate นะครับนะ ประมาณนี้ผู้ชมแล้วแต่เรานะครับอันนี้แล้วแต่เราต้องการผู้ชมก็ปรับได้เลยนะครับต้องการแบบระบบปิดก็ได้ <laughs> ไม่ต้องมีผู้ชมก็ปรับต่ำก็ได้แล้วแต่เรานะครับแล้วแต่สเปคมือถือนะครับแต่ทั้งนี้ให้เปิดให้มันเยอะๆน่าจะดีนะครับอันดับ3ก็จะเป็นในเรื่องของเสียงพากย์เนาะ นี่ครับเสียงพากย์นะครับก็ เพื่อที่มันจะมีอรรถรสนะครับเวลาที่เราแบบเล่นนะครับถ้าเราจะเล่นแบบเงียบๆมันก็ได้แต่ว่ามันดูไม่สนุกนะครับมันดูไม่เร้าใจนะครับดังนั้นก็ตรงนี้ก็ต้องโหลดนะครับบรรยากาศในสนามแข่งมีเสียงเชียร์เสียงอะไรต่างๆนะครับตรงนี้โหลดเถอะนะครับ2ก็คือในเรื่องของภาษานะครับนะตอนนี้มีไม่กี่ภาษา มีเยอะอยู่ <laughs> มีเยอะอยู่นะครับก็หลักๆของพี่ก็จะใช้เป็นภาษาอังกฤษนะครับนะก็จะเป็นอันนี้ครับ Derek Lay นะครับแล้วก็ Stewart Robson นะครับเป็นนักพากย์นะครับเนี่ยเขาก็จะมีชื่อนักพากย์นะครับหวังเถาซูดงอะไรประมาณนี้ครับนะก็หวังว่าอนาคตนะครับคงจะมีภาษาไทยนะครับหน้าหางอะไรนี้นะ น่าสนใจนะครับถ้ามีภาษาไทยนี่คือแบบ จะเลิศมากกว่านี้นะครับนะก็ในเรื่องของเสียงเชียร์หรือว่านักพากย์ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราแบบเล่นเกมได้สนุกขึ้นนะครับ มาดูอันต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของแผนนะครับแผนเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันไม่มีอะไรตายตัวนะครับในเรื่องของแผนเนี่ยแล้วแต่สไตล์คนนะบางคนก็ถนัดแผนหน้าคู่บางคนก็ถนัดหน้าเดี่ยวนะครับแล้วแต่สไตล์จริงๆเราต้องหาสไตล์ของเราให้ได้ก่อนนะครับ หลังจากได้สไตล์ก็ฝึกแผนนั้นให้มันแบบชินนะครับ ชินจนเป็นเทพเลยนะครับ สามารถที่จะรู้เลยว่าเอ้ยถ้าเราได้บอลตรงนี้มาเนี่ย มันจะมีปีกมารองรับ หรือว่ามีกองหน้าที่จะอยู่ตรงนี้มาเชื่อมเกมอะไรพวกนี้ครับ เราสามารถที่จะแบบ หลับตาเขาเรียกว่าหลับตาก็รู้เลยว่าเอ้ยมีนักเตะมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับนะดังนั้นก็ถ้าอยากจะเล่นให้เทพนะครับควรจะต้องมีหนึ่งแผนที่แบบ ชินที่สุดนะครับถนัดที่สุดนั่นเองครับนะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเลเวลเนาะเลเวลถ้ายังต่ำๆอยู่ก็อาจจะยังปลดล็อก ยังปลดล็อกแผนได้ไม่เยอะนะครับ จะมีแผนหนึ่งนะที่น่าสนใจแผน 424 นะครับ จากภาคที่แล้วนะครับที่ได้รับความนิยมนะครับ เป็นซีซั่นสุดท้ายนะครับ 424 นะครับ จะอยู่ที่เลเวล 20 นะครับ แต่ว่า 433 Holding ก็ ที่เคยได้รับความนิยมนี่ก็จำไม่ได้ว่าเลเวลเท่าไหร่น่าจะ14 15 นะ ก็สามารถปลดล็อกได้นี่ครับ ตรงนี้ก็ไปฝึกกันมาอีกทีหนึ่งแล้วกันครับ เดี๋ยวจะทำจัดอันดับแผนเทพที่ top 100ใช้กันให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คงน่าจะเป็นในเรื่องของ skill move นี่แหละนะครับ ที่น่าสนใจนะครับ เอาเป็นว่าที่ไม่เกี่ยวกับนักเตะนะครับ เอาเป็นแบบ เอาแบบสิ่งแวดล้อมอื่นๆที่ไม่ใช่นักเตะนะครับ เพราะว่านักเตะมันมีอะไรที่หลายหลายหลายอย่างมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ train การตีบวกนะครับ มันทำให้นักเตะเก่งขึ้นนะครับ แต่ทีนี้วันนี้ยังไม่แตะนักเตะนะครับ แตะรอบๆนอกก่อนนะครับ ที่ทำให้เราเทพได้นั่นเองครับในเรื่องของ skill move นะครับ มันจะมีอยู่4อันนะครับนะ เวลาที่เรามี skill เนาะ เนี่ยมันจะมีลูดไปทางซ้ายข้างบนข้างหน้าข้างล่างนะครับนะตรงนี้เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับ ก็หนึ่งก็คือต้องไปซื้อ skill move ก่อนนะครับเราสามารถที่จะมาดู skill move ต่างๆ ได้นะครับเนี่ย hard stop เป็นแบบไหน ก็หยุดดื้อๆอะไรประมาณนี้ครับนะ elastico ประมาณไหนก็ประมาณนี้ครับนะก็ไปต่อได้นะครับ ก็น่าสนใจนะครับ turn and sprint นะครับ ประมาณนี้ครับ ดึงลูกถอยหลังหมุนตัวนะครับเนี่ยแต่ละ skill นะครับก็มีความแบบ จุดเด่นจุดด้อยแตกต่างกันนะครับ ก็ต้องไปฝึกอีกทีหนึ่งนะครับนะอันนี้ heel chop นะครับชิ่งด้วยส้นแนวข้างนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้อ่ะก็ใครที่แบบว่า ไม่ชอบ อะไรที่แบบเหมือนใครนะครับ ก็สามารถที่จะไปทำ skill อื่นๆได้นะครับนะไม่จำเป็นจะต้องเหมือนพี่ก็ได้นะครับนะของพี่ก็ใช้เปลี่ยนเลนสับขาหลอกแล้วหลบออกนะครับ ถ้ายิงหลอกเปิดทางแล้วก็ knock on นะครับ4 skill มันทำได้แค่4 skill นี้นะครับนะแค่นี้นะครับ แล้วก็ฝึกบ่อยๆนะครับ เชื่อว่าทุกคนก็น่าจะเทพได้นะครับผมสามารถที่จะเก็บชัยชนะได้มากกว่าเก็บความปราชัยนะครับ ก็ถามว่าในซีซั่นนี้เป็นยังไงบ้างก็ Rate ในเรื่องของการชนะก็ประมาณหนึ่งนะครับ ถ้าเทียบก็อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่วะเนี่ย50 10หายไปเท่าไหร่วะ16 16ประมาณ 60% อะ 60-70% นะครับ อันนี้คือแบบว่ามันก็จะมีเสมอบ้างนะ มีแพ้ด้วยอะไรพวกนี้นะครับนะ ก็ทางนี้ท่านก็อย่าลืมฝึกเยอะๆแล้วกันนะครับ ในเรื่องของการพ่ายแพ้เป็นอะไรที่ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเจอได้เหมือนกันครับ แต่ว่าทางนี้ท่านก็ฝึกเยอะๆแล้วกันนะครับนะ เกมนี้ก็เพิ่งเข้ามานะครับ มีโอกาสมีเวลาที่เราจะฝึกเยอะๆได้แบบยาวอีกหลายเดือน หรือเป็นปีก็ได้นะครับ ไม่รู้ว่าซีซั่นนี้จะหยุดที่เท่าไหร่นะครับ ทางนี้ทางนั้นก็เล่นเกมให้สนุกแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่พีหน้าครับ สวัสดีครับ